ครับวันนี้มีโอกาสได้มาพามาดูครับผม submerse ยี่ห้อ Ken นะครับเป็น5แรงครึ่งนะครับ4ใบ นะครับ รอบก็คือ 2,810 รอบนะครับมาตรฐานนะครับผม อันนี้จะมาแก้ไขก็คือ หย่อนไปในบ่อ6นะครับ อันนี้ก็คือตั้งนานแล้วแหละรับปากพี่เขาไว้ว่า มีโอกาสจะดึงขึ้น แล้วถอดใบออกนะครับถอดใบนี้นะครับ ใบออกใบหนึ่งเพราะว่ามันเป็น4ใบ1 2 3 4นะครับ4ก็คือ เนี่ย4 stage นะครับเนี่ย stage นี้นะครับ อันนี้ก็ปากบ่ออีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็คือ ตูดปั๊มนะครับก็1 2 3 4จะถอดออกใบหนึ่งนะครับ เหตุถามกันมาเยอะว่าถอดใบยังไงนะครับก็มีโอกาสพอดีจะให้ดูวิธีการถอดใบนะครับก็คือ นี่นะครับ ก็มีปาโก้2ตัวนะครับก็คือ จับแค่นี้นะครับแล้วก็หมุนตัวนี้นะครับหมุนทวนเข็มนะครับหมุนออก เสร็จปุ๊บแล้วก็ตีแกนนั้นไปงัดนี้ขึ้นนะครับมันก็จะออกนะครับเดี๋ยว ต้องมีคนช่วยเนาะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับถอดให้เหลือ3นะครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดก็คือพี่เขามีเครื่อง150นะครับ ปั่นก็คือไฟประมาณ200นี่กล่องตรงนู้นนะครับกล่อง ตัว overload มันตัดบ่อยนะครับ ก่อนนู้นหย่อนไป5ท่อน ก็5ท่อนเห็นบอกว่ามันตัดบ่อยก็เลยหย่อนไป6ท่อนมันก็ยังตัดอยู่ดีละฮะเพราะว่า อาจจะเข้าใจอะไรผิดหน่อย ก็เดี๋ยวหย่อนให้ใหม่ครับเดี๋ยวให้ดูน้ำว่ามันเอาออกแล้วมันจะแรงหรือไม่แรงตัดหรือไม่ตัดเดี๋ยววัดไฟกระแสให้ดูว่า กินกี่แอมป์ถอดใบแล้วนะครับ อันนี้สเปคของมันบอกไว้ว่ากินอยู่ที่ ดูที่มอเตอร์ นี่นะ23 แอมป์นะครับ กิน23 แอมป์นะ 5.5 แรงม้า3.23 แอมป์ก็คือมันก็ไม่ไหวอะเครื่องมันหนักแน่ๆละครับ เดี๋ยวถอดใบให้ดูมาเอาลงมาถอดข้างล่างเลยก็ได้ครับ ถอดตรงพื้นนี่ก็ได้ตรงนั้นก็ได้พื้นปูนพื้นไม้ ปาโก้2ตัวครับแล้วเดี๋ยวค้อนอีกอันหนึ่งเดี๋ยวถอดให้ดูฮะจะได้เอาไปถอดหรือแก้ไขกันได้ ฮะ วางนี่เลยฮะนั่นแหละครับ ปาโก้ ตัวนี้ที่คมหน่อยนะครับก็จับตัวนี้ จับนี่เลย จับสวนทาง จับฝั่งนี้ครับ มาทางนี้ทางนี้ครับ จับทางนี้โอเค จับตรงนี้มันเป็นรอยได้ครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่โดนอะไรเพราะว่าอันนี้ก็คือมันจะสวมกับแกนมอเตอร์ตรงนี้จับให้เป็นรอยอะไรได้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็อันนี้ก็ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ นะฮะแล้วก็ออกแล้วนะครับ ท่านี้ครับพอเสร็จปุ๊บก็ ตีออกเลยครับผมก็คือ จับขึ้นมาแล้วก็จับตรงนี้ไว้ก็ได้ครับ <coughs> จับมือหนึ่งจับตรงหน้าจับยกขึ้นครับแล้วก็ตีตรงแกนนี้เลยมันจะได้ดันนี้ขึ้นยกขึ้นครับจับนี่จับใบจับตรงนี้ จับปิ่นโตตัวนี้ครับ
อ๋อตัวบน
จับปิ่นโตตัวนี้ โอเคแล้วก็ตีได้เลยครับ ฮะ แล้วก็จะหลุดออกมาแล้ว เนี่ยครับ หลุดมาแล้ว นะครับ หลุดมาแล้วใบหนึ่งนะครับ ก็คือเอามานี่ อันนั้นมาเนี่ยครับมันจะหลุดมานี่ นี่นะครับหลุดมาแล้ว อันนั้นก็คือสวมคืนได้เลยนะครับก็คือใบไม่มีแล้วนะก็คือสวมคืนเนี่ย ก็คือเหลือแค่3 1 2 3นะก็คือ สวม ห้องที่3จะมีห้องอยู่นะครับแล้วห้องที่4มาสวมก็คือจะไม่มีใบพัดแล้วนะครับก็คือเหลือแค่3นะครับ อันนี้ถอดออก ก็จะกลายเป็นว่ามี3ใบนะครับ นะประกอบคืนเลยครับ ประกอบคืนได้เลย ง่ายๆ แค่นี้ ถอดมาแล้ว
พัดเดี๋ยวนี้เขาก็มีใบโมอยู่
สวมโอเคนั่นแหละครับ ให้เขาล็อกกึบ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  ทำอะไรแปลกๆเนาะ
วางเลย
แสดงว่าคนที่เจาะบ่อเขาลงให้ โอเค
แล้วทุนมันก็น้อยไง
ถ้าเจาะบ่อลงให้ก็คือเขาไม่ใส่ข้อต่อไม่ใส่เกลียวนี้นะครับเขาสวมนะครับ
มีเกลียวอยู่ตัวเดียว
สวมผู้เมียแล้วก็ตีแล้วก็ยิงเกลียวเลยนะตอนที่เราลื้อมาเนี่ยเราก็ต้องมาตัดทีละท่อนทีละท่อนนะครับ ก็นะ ก็ ฟรีเขาลงให้ฟรี เขาลงให้ฟรีก็โอเคครับตามนั้นก็เดี๋ยว
เจอบีเท้า
เอาอันนี้คัดไว้ตรงนี้ครับตรงนี้จะได้ไม่ต้องจับเนี่ยครับเสียบเข้าไป
เกลียวของมันอันแรกของมันอันเดิมของมัน
โอ้ยังกำลังลงอยู่
เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวประกอบท่อก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวยัดอีกที หย่อนไปแล้ว สามท่อนกว่าๆนะครับถึงน้ำแล้วก็อันนี้ผมหย่อนไป5ท่อน ลองดูก่อน ครับก็เดี๋ยว เครื่อง ยันมา TF 150 DI นะครับ กับ ได ยี่ห้อ The Fox The Fox นะครับ The Fox
เข้าป่ะ
The Fox 10 กิโลนะครับ มี AVR ให้ปรับนะครับ DI 150นะครับ ก่อนนู้นนี่ วิทแทบไม่ได้นะครับ ต้องมีมูเล่กลางถ่วงนะครับคอยดูว่าเอาใบออกปุ๊บเนี่ยอาการจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้แต่ก่อนนู้นก็คือวิทไม่ได้นะครับ
เวลาถอยหลังเข้าแย่เนี่ย
ก่อนนู้นถ้าไม่มีตัว นี้ถ่วงนะครับใช้ไม่ได้
ตัวไหนตัวนี้
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับสายถึงอยู่ ตอนนี้นะครับวินเครื่องหน้า4นะครับ แล้วก็มา10นะครับแล้วก็ไป12นะครับแล้วก็ไปตัวนี้4
ไหน
4ครึ่งไหมหรือ4ครับอันนี้ นี่มา4ครึ่งนะครับ4ครึ่ง12 10แล้วไป4นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ของเครื่อง ที่หาได้นะครับก็คือไปหามาก็งบติมอนี่ก็มัน 4-5,000 บาทนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะกินไฟเท่าไหร่
ตัวโน้นอะไรอ่ะหลัง
นะครับ เดี๋ยวลองเลย 220โอเค เราก็เดินเยอะเลย เนี่ยครับไฟ220นะครับไฟ220กินอยู่16นะครับ 16.7 แอมป์นะครับ แต่ก่อนกิน20กว่าแอมป์นะครับ เสียงเครื่องสบายๆแล้วดูน้ำที่ออกนะครับผม ตามนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหย่อนไป5ท่อนนะครับน้ำจะขาดหรือเปล่านะครับ ก็16แอมป์ กว่าๆนะครับสบายๆฮะ ก็ ก่อนโน้นที่จะถอดก็คือลิตรกินก็ประมาณ100กว่าลิตรน้ำเต็มนะครับ ตอนจริงๆพี่เขามี2แปลงแปลงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็แปลงนี้ นี้เสร็จปุ๊บอันนี้ ก็วันนี้พี่ก็โทรตามนั่นแหละฮะจริงๆผมยังไม่ว่างก็เลยต้องมารีบมาทำให้ ก็น้ำออก ประมาณนี้แล้วก็เครื่องนี่เบาเยอะฮะแต่ก่อนนี่เสียงเครื่องนี่หนัก อย่างก็คือได้มูเล่ไปถ่วงช่วยด้วยนะครับก็คือเบานะครับ ก็เครื่องเบาๆครับกินประมาณ16แอมป์กว่านะครับไฟ220นะครับ ประมาณนั้น เบาๆ คิดว่าคงไม่ขาดนะครับไม่ขาด ก็เดี๋ยวให้พี่เขา ใช้5ท่อนไปก่อนนะครับเพราะว่า ก่อนนั้นพี่เขาหย่อน6เพราะว่า พี่เขาเข้าใจว่ามันตัดบ่อยก็คือไอตัว overload มันตัด พี่เขาคิดว่าน้ำมันขาดเขาก็เลยหย่อนอีกท่อนหนึ่งเป็น6ท่อนนะครับ ก็คือท่อนหนึ่งที่เหลือก็คือผมหย่อนให้5ก่อน ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยว ให้พี่เขาดูอีกทีถ้าขาดก็เดี๋ยวมาช่วยพี่เขาหย่อนอีกท่อนนะครับ ก็โอเคพอเป็นแนวทางนะครับผม ในการที่จะ ซื้อ submerse มาแล้วเครื่องเราไม่ไหวนะครับอันนี้เป็น4ใบนะครับ5แรงครึ่งนะครับ ถอดไปออกใบหนึ่งก็ ประมาณนี้ฮะน้ำก็แรงอย่างนี้ เครื่องก็สบายๆครับ อย่างนี้ไม่เกินชั่วโมงละลิตรครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกคลิปนะครับผม ก็ มีอะไรก็คอมเมนต์หรือโทรสอบถามได้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับ